ตอบคำถามเม้นนี้ค่ะ TikTok บอกว่าเลขบัตรประชาชนของคุณลงทะเบียนจำนวนสูงสุดแล้วที่ลงทะเบียน ถ้าหากว่าคุณเคยลงทะเบียนไว้แล้วนะคะ ด้วยบัตรประชาชนใบนี้ คุณจะไม่สามารถเปิด TikTokshop เพิ่มอีกร้านได้นะคะ เพราะว่า 1 บัตรประชาชนเปิดร้านค้าได้แค่ 1 ร้าน แต่ว่าคุณมีหน้าร้านได้สูงสุดคือ 5 หน้าร้านนะคะ หน้าร้านขายของอะค่ะ ก็คือช่อง TikTok ของคุณนะ ส่วน TikTokshop เหมือนเป็นการลงทะเบียนว่าฉันจะขายของแบบนี้นะคะ ทีนี้ถ้าหากว่าเคยลงทะเบียนไปแล้วเนี่ยค่ะ ก็คือเคยเปิดร้านค้าไปแล้วนะคะ เราจะต้องเข้าไปดำเนินการโดยการเข้าไปที่หน้า Login นะคะของ TikTok Shop Seller Center นะคะ เข้าไปหน้า Login นะคะ ซึ่งบางคนเนี่ยพอกดเข้าไปเนี่ยมันขึ้นมาหน้า Register นะคะ แล้วถ้าเราใส่ข้อมูลไปเนี่ยมันก็จะใช้ข้อมูลซ้ำมันก็จะขึ้นว่าอันเนี้ยใช้ไปแล้วเบอร์โทรนี้ใช้ไปแล้วอีเมลนี้ใช้ไปแล้ว ให้เพื่อนๆกดเข้าไปตรงเข้าสู่ระบบมันจะอยู่มุมบนขวามือนะคะบนสุดเลยนะคะ ให้กดตรงนั้นว่าเข้าสู่ระบบนะคะ แต่ส่วนใครนะคะลองทำแล้วยังไงก็เข้าไม่ได้นะคะครูนอร่าแนะนำให้เข้าไปดูคลิปที่ครูนอร่าสอนเอาไว้ว่าแก้ทุกปัญหา TikTokshop ด้วยเทคนิคนี้นะคะ ถ้าใครหาคลิปไม่เจอก็ทักไปได้ที่ไลน์แอดครูนอร่านะจ๊ะ